สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับผมเมื่อนี้มาพ้อกับเฮาสองคน
ครับผม
กับโปรโมชั่นดีๆ
ครับผม
ครับผม
มื้อนี้ผมเซลเอครับกับพี่โจเนาะกะมาแจ้งข่าวสารโปรประจำเดือนของเดือนสิงหาคม
ครับผม ของเดือนสิงหาคม
อ่ามื้อนี้ก็จะเป็นรถเกี่ยวเนาะครับพี่โจ
เป็นของรถเกี่ยวครับ
รถเกี่ยวครับอ่า
เตรียมพร้อมไว้ก่อน
แม่นครับ
ช่วงใกล้ฮอดหน้าเกี่ยวแล้ว
ต้องบอกว่าช่วงนี้ไผเตรียมก่อนได้เปรียบ
แม่นครับ
ได้เปรียบเพราะว่าหยังครับพี่โจ
กะได้เปรียบหนึ่ง
อ่า
อันดับแรก ตัวส่วนลด
อ่าส่วนลดได้หลาย
แม่นครับ
กว่าช่วงปกติ
ครับผม
และก็เฮาใช้ฟรีเนาะก็
ใส่ฟรีครับ
ก็หลักๆที่ว่าซื้อปีนี้ผ่อนปีหน้า
ครับผม
แม่นบ่ครับก็คือตอนนี้ซ่อมใช้ฟรีอยู่ประมาณห้าเดือนเนาะ
ใส่อยู่ห้าเดือนเอารถไปใส่ก่อนเลยครับ
หมายความว่า หลังจากที่ลูกค้าดาวน์ไปแล้วจ่ายเงินดาวน์จ่ายหยังไปแล้วงวดยังบ่ได้เริ่มจ่าย
ยังบ่ได้เริ่มครับ
งวดจะไปเริ่มจ่ายคือเดือนมกรา
มกรา
ปีหกเจ็ด
ครับผม
อ่าก็แสดงว่าเราสามารถเอารถ
ใส่ไปก่อนได้เลยครับ
เอารถไปเตรียมความพร้อมไว้ก่อน
ครับผม
เอาอย่างน้อยคือให้ชาวบ้านละแวกนั้นได้รู้ว่าเรามีมีรถเกี่ยวแล้วเพื่อไปรับงานไว้รอ
แม่นครับ
อ่าถือว่าเตรียมพร้อมพร้อมพร้อมก่อนเนาะ
พร้อมก่อนครับ
เออก็ได้เปรียบเนาะครับเนาะ
ก็ได้เปรียบครับหนึ่งก็คือได้ส่วนลดหลายแล้ว
ครับ
สองอยู่ในบ้านเฮาก็เริ่มเห็นแล้ว
ครับ
ว่าเฮามีรถ
อ่า
ก็รับงานได้ไว้เลยครับแม่นครับ
รับงานไว้ก่อนเนาะ อืมถือก็ถือว่าบ่ต้องไปเอาช่วงฤดูเนาะ
ครับผม
สำหรับท่านใดที่ต้องบอกว่ามีความพร้อมเรื่องเงินดาวน์ก่อนเนาะ
ครับ
ก็เตรียมความพร้อมไว้ก่อนถึงจะเฮาจ่ายดาวน์ไปแล้วเฮาก็ยังบ่ได้เริ่มค่างวด
ครับผม
เนาะเนาะครับพี่โจเนาะ
และอันดับสามดอกเบี้ยยังบ่เริ่มครับ
อ่า แสดงว่าเอารถไปนี่ก็คือฟรีไปก่อนเลยยังบ่
ครับผม
สตาร์ทเรื่องงวดคือยังยังบ่ได้เริ่มเลยไปเริ่มคือเดือนมกราปีหกเจ็ด
ครับผม มกราครับ
ครับ
ตัวดอกเบี้ยเริ่มมกรานะครับ
อ่า
ก็คือลูกค้ารับรถไปเดือนนี้
ครับ
ก็ดอกเบี้ยยังบ่เริ่ม
อ่า
แล้วก็ยังบ่ได้จ่ายค่างวด
ครับ
ดอกเบี้ยเริ่มมกราลูกค้าก็จ่ายงวดมกรา
อืมก็ถือว่าพร้อมก่อนเนาะ
ครับ
เพราะว่ารถเกี่ยวเราเริ่มทยอยเข้ามาเรื่อยๆเนาะครับพี่โจ
แม่นครับ
ก็จะมีนี่แหละเซลล์แต่ละท่านเพิ่นมาติดจองไว้เนาะอย่างนี้
ก็ ติดจองไว้แน่ล่ะครับ
ติดจองแล้วก็เริ่มมีลูกค้าเริ่มเริ่มรับสินค้ากันแล้วนะครับเพราะว่ารถเกี่ยวนี่ก็ต้องต้องบอกว่าเป็นภาคอีสานก็คืออุบลเฮานี่ถือว่าเป็นอันดับหนึ่งของยอดขายรถเกี่ยวเนาะครับเนาะ
ครับ ครับผมขายดีครับ
ขายดีเนาะเออครับก็มื้อนี้ก่อนที่จะไปเรื่องโปรนะครับพี่โจก็ตอนนี้เฮามีรถเกี่ยวรุ่นใดเนี่ยครับพี่โจลองแนะนำเบื้องต้นเนี่ย
ครับผม ครับผม ตอนนี้ก็
อ่า
จะเป็นหลักๆก็เดี๋ยวผมไล่เอาหน่อยสุด
เอาหน่อยสุดเลยเอาหน่อยสุดเลยอ่าครับ
ดีซี สามสิบห้าครับ
สามสิบห้าแรง
สามสิบห้าแรงตัวนี้ก็เป็นตัวน้อยสุด
เออตัวน้อย
แต่ว่าพวกหนาเกี้ยวพวกอันนี้
ครับ
มันก็จะเล็กลงไปกว่านี้แต่ ตัวพวกวอลเกอร์พวกอันนี้ก็จะเป็นแบบเดียวกันครับ
อืม
กับพวกรุ่นใหญ่
ครับ เหมาะเหมาะเหมาะสำหรับกลุ่มใดครับพี่โจ
ก็หนึ่งถามว่าพื้นที่หน้าให้บ่ใหญ่ครับใช้ของเจ้าของ
อืม
พอคันนี้ที่ผมขายไปผมก็สอบถามลูกค้าอยู่คันเขาบ่สูงแรงแล้วก็
อืม
ไอ้เขาบ่หนาปานใดพื้นที่มันแคบ
ครับ
ตัวนี้ก็ได้อยู่ประมาณสิบห้าไร่ต่อมื้อ
ต่อมื้อ
แม่นครับ
เวลาปกติบ่
ปกติครับ
เวลาปกติเนาะอ๋อ
ครับ แต่ว่าตัวนี้ก็คือลูกค้ากลุ่มนี้ก็คือรับจ้างถามว่ารับจ้างบ่ก็รับจ้างคือกันครับ
แต่ว่าบ่ได้ไปเน้นรับจ้างหลาย
แม่นครับ
เพราะว่าด้วยเรื่องของตัวรถเราบ่ได้ใหญ่ปานเจ็ดสิบ
ครับ
บ่ได้ใหญ่ปานหกสิบเนาะ เอาง่ายๆครับ
แม่นครับ
แล้วก็มีรูปแบบเดียวคือรองกระสอบ
รองกระสอบมีแต่เฉพาะรองกระสอบนะครับ
อ่ามีเฉพาะรองกระสอบ แล้วก็ราคาย่อมเยานะครับพี่โจ
แม่นครับ
ห้าแสน
ห้าแสนกว่าบาทครับ
แปดหมื่นเก้าพัน
ครับ
ในรุ่นนี้ก็ตอนนี้ก็เหมือนว่าจะกำลังจะปรับปรับปรุงอ่าจะปรับปรุงของของ
จะปรับปรับปรุงออกมาอีกครับ
ดี ซี สามสิบห้า เพราะว่าเป็นรถเกี่ยวขนาดเล็กเนาะ
แม่นครับ
อ่า เป็นรถเกี่ยวขนาดเล็กที่ลูกค้าสามารถไปเกี่ยวเขาที่ก็มีข้อจำกัดเนาะ ต้องบอกว่ารุ่นน้อยก็จะมีข้อจำกัดในเรื่องของความสูงของต้นข้าว
ก็ถามว่า ความสูงของต้นข้าวก็เป็นข้อจำกัด
ครับ ครับ
แต่ว่าเพิ่นก็ว่าใช้ดีอยู่
ครับ
แต่ว่าก็อยากให้ปรับปรุง
อ่า มีจุดปรับปรุง
นี่ละ แม่นครับ
แม่นครับ เพราะว่าต้องบอกว่า ดี ซี สามสิบห้า เป็น เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่นำเนาะ
แม่นครับ
เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ของของรถเกี่ยวนำ อ่ารุ่นต่อมาครับพี่โจบัดนี้
ก็ รุ่นต่อมาก็จะเป็น ดี ซี เจ็ดสิบ
อ่า
ตัวนี้คือรุ่นยอดนิยม
ยอดนิยม
แม่นครับก็เจ็ดสิบตัวนี้ก็จะมีแบบรองกระสอบ
ครับ รุ่นรองกระสอบจะอยู่พุ่น
แบบ อุ้ม
อ่า
แล้วก็จะเป็นอุ้มติดแอร์
แล้วก็ติดแอร์
แม่นครับ
ข้างหลังเฮานี่เนาะ อ่า
เป็นตัวหลังเป็นตัวโปนะครับติดแอร์นี่เป็นตัวโปมาแล้วนะครับ
รุ่นใหม่ล่าสุดก็เป็น ดี ซี เจ็ดสิบ จี Pro
ครับผม
อ่า รุ่น Pro นะครับ Pro Series ก็มีรองกระสอบรุ่นอุ้ม แล้วก็ติดแอร์
แล้วก็ติดแอร์แม่นครับ
อ่า แล้วก็รุ่นต่อไปเป็น
ดี ซี เก้าสาม
ครับ
เก้าสามก็จะมี
สามรุ่นคือกันสามรุ่นย่อยอ่า
สามรุ่นคือกันครับแม่นครับ
สามรุ่นย่อย
มีทั้งห้องกระสอบ
ครับ
มีทั้งอุ้ม แล้วก็อุ้มติดแอร์
ครับ ครับ
ตัวนี้ก็หน้ากว้างก็ถือว่าใหญ่กว่าเจ็ดสิบนิดหน่อยตามความแรงก็ถือว่าแรง
เป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่มักเครื่องยนต์ที่มันมันมันสู้เขาได้ดีกว่าเก่าปรับเกี่ยวเขาล้มได้ดีกว่าเก่า
แม่นครับ ครับ
อ่า
ตาข้อก็เห็นมาใหม่ใหญ่กว่าเก่า
ครับ
แล่นลุยงานหนักได้เลย
ครับ
พอช่วงตัวรถก็สูงกว่าเจ็ดสิบ
อืม ครับ แล้วก็รุ่นต่อไปก็ที่ยังมีอยู่ก็คือ ดี ซีหนึ่งร้อยห้าอ่า
ยังมี ครับ ยังมีจำหน่ายอยู่นะครับ
ดี ซี หนึ่งร้อยห้าเขามีจำหน่ายอยู่ที่บางสต็อกในบาง dealer เนาะที่ยังมีตัวรถอยู่จะเป็น
ครับ
ดี ซี หนึ่งร้อยห้าก็อ่ารุ่นอุ้มแล้วก็ติดแอร์
แม่นครับ
นะครับ
มีเฉพาะสองรุ่นนะครับ
มีสองรุ่นบ่มีรองกระสอบเนาะเออ
บ่มีรองกระสอบนะครับร้อยห้า
ครับ แต่ว่ากะเราจะมีผลิตภัณฑ์ใหม่เนาะครับพี่โจ
ครับ
ดี ซี หนึ่งร้อยแปด เอ็กซ์ ก็คือจะมาทดแทน
มาทดแทนร้อยห้า
ร้อยห้า อ่าแต่ว่ามื้อนี้เราอาจจะบ่ได้เอาสินค้ามาให้เบิ่งเพราะว่าลูกค้าส่งส่งรถไปให้ลูกค้าแล้วนะครับ
ครับ
ตอนนี้ก็ ลูกค้าท่านใดที่ที่กำลังสนใจรุ่นนี้อยู่ก็ทักเข้ามาแล้วก็เราจะสั่งรถมาให้
ก็ แม่นครับ เพราะว่าตอนนี้ก็คือรถ
นะครับ รถยังจำกัดอยู่
สั่ง แม่นครับสั่งเข้ามาก็ขายออกไปเลย
ครับรถรถยังจำกัดอยู่
ครับ
ยังยังมีจำกัดอยู่นะครับเนาะก็จะเป็นร้อยแปดที่เป็นพี่ใหญ่สุด
ครับ
นะครับ ส่วนโปรโมชั่นครับพี่โจมื้อนี้มีจังได๋แหน่ครับรถเกี่ยวเฮาเอาลองคร่าวๆมาให้
ครับ
แฟนเพจเฮาได้รับทราบข้อมูลหน่อยครับพี่โจ
หลักๆก็ส่วนลดซอยเงินดาวน์
ซอยซอยเงินดาวน์
ครับ
ต้องบอกว่าตัวซอยเงินดาวน์นี้เฮามีทุกเดือน
มีทุกเดือนครับ
แต่ว่าแต่ละเดือนก็จะมีลดลงน้อยลงเพิ่มขึ้นเป็นเป็นเป็นเรื่องปกติ
แม่นครับ
อ่าแต่ว่าก็ต้องแจ้งว่าจากสูงเขาจะลดลงมาเรื่อยๆนะครับหมายความว่า
ครับ
ลูกค้าที่ตัดสินใจซื้อในช่วงเดือนอ่ะสิงหานี่เนาะ
เดือนสิงหานี่
ก็ยังคงยังยังหลายอยู่เนาะถือว่ายังหลายอยู่
ยังยังหลายอยู่ครับ
กันยาก็จะลดลง
ลดลงไปเรื่อยครับ
ตุลาก็ลดลงพฤศจิกาธันวาลดลงไปเรื่อยๆนะครับต้องบอกว่าก็ท่านใดที่พร้อมก่อนก็จะ
ครับ พร้อมก่อนก็
มารับสิทธิ์
แม่นครับ
เงินซอยดาวที่จะหลายกว่า
ครับผม
อ่านะครับผมอันไหนอีกครับพี่โจ
ผู้ใดก็ แล้วก็ส่วนลดดอกเบี้ย
อ่า
ส่วนลดดอกเบี้ยตัวนี้ก็คือตามเกรดนะครับ
สิทธิ์ลูกค้าเก่า
แม่นครับ
อ่าครับผมก็จัดเกรดด้วย leasing เนาะอ่า leasing leasing จัดเกรด
ครับผม
นะครับก็ลดดอกเบี้ยสูงสุด สองเปอร์เซ็นต์
สอง สองเปอร์เซ็นต์ครับ
สองเปอร์เซ็นต์ ตามเกรดเนาะครับเนาะอืม
แล้วก็ตัวนี้ลูกค้ากลุ่มที่ดาวสูง
ดาว สี่สิบเปอร์เซ็นต์
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็
มีเงินช่วยดาวพิเศษ
มีเงินซอยดาวเพิ่มครับ
ครับอืม
ก็
หลายหลาย
แม่นครับ
อ่า
เงินซอยนี่หลาย
ทักมาทักมาซะทักทักมาดีกว่า
เพราะว่ามันหลายหลายรุ่นแฮงครับ
มัน ต้องมองว่า <laughs> ถ้าเกิดเป็นสิทธิ์ลูกค้าเก่าก็ต้องเช็คสิทธิ์สิทธิพิเศษเนาะว่าเพิ่นมีเข้ากลุ่มใดเงื่อนไขใดแหน่บ่ว่าจะเป็นพวกส่วนลดดอกเบี้ยเงินช่วยดาวพิเศษสิทธิ์ลูกค้าเก่าแม่นบ่ครับอ่าแล้วก็ถ้าเกิดต่างค่ายอยากเทิร์นจังซี่หรือว่าเออบ่แม่นต่างค่ายอยากเทิร์นไอ้ต่างค่ายมาซื้อเฮาเออก็มีส่วนลดดอกเบี้ยมีเงินช่วยดาวพิเศษลูกค้าเก่าอยากเทิร์นจังซี่ก็มีโปรพิเศษให้
ครับ แม่นครับ ครับ ก็สิทธิ์แม่นครับ โปรพิเศษให้อีก
ต้องบอกว่ารถเกี่ยวจะมีโปรค่อนข้างหลากหลาย
หลายครับ
หลากหลายนะครับแต่ว่าต้องบอกว่าแต่ละรุ่นเฮานี่จะบ่ซ้ำกันเนาะครับพี่โจ
บ่ซ้ำกันครับ
บ่ซ้ำกันแต่ว่าที่หลายๆก็จะเป็นตู้แอร์เอาง่ายๆผมว่าตู้แอร์นี่คือรุ่นที่ได้หลายที่สุด
เอา แม่นครับ หลายที่สุด
บ่ว่าจะเป็นรุ่นใดก็สร้างได้หลายที่สุด
อย่างต่ำก็อยู่ประมาณ
แสนก็มีเด้
น่าจะ แปดหมื่นฮอดแสน
อ่าแปดหมื่นก็แล้วแต่รุ่นนะครับ
แล้วแต่รุ่นครับ
ทักเข้ามาสอบถามก่อนแต่ละรุ่นได้บ่ซ้ำกัน
ครับผม แม่นครับ
<laughs> แต่ละรุ่นได้บ่ซ้ำกันนะครับเออ
เพราะว่าตัวนี้ก็คือสิทธิ์ของลูกค้าแต่ละท่านอาจจะบ่ซ้ำกันจั่งซี้นะครับ
ครับ
แล้วก็เงินซอยดาวน์ก็
อืม
ตัวนี้ก็อาจจะบ่ซ้ำกัน
ครับ
แต่เพราะว่าเป็นหยังคือว่าแนวนั้นเราต้องมาเช็กสิทธิ์ซะก่อน
ครับ
กับกลุ่มลูกค้า
อ่าแต่ถ้าเกิดเพิ่นบ่เคยผ่อนกับ leasing ล่ะแต่ว่าเพิ่นก็เป็นลูกค้าเก่าอยู่หมายความว่าก็เฮาก็ใช้สิทธิ์ลูกค้าเก่าเนาะ
ครับผม
แต่ว่าก็ตอนนี้ต้องบอกว่าเฮาก็จะมีเกณฑ์การดาวน์เนาะครับพี่โจ
ครับ
ขึ้นอยู่กับกลุ่มลูกค้าคือกัน
แม่นครับ
นะครับอ่าสำหรับกลุ่มลูกค้าเก่าเกรด A บวกเกรด A ก็สามารถดาวน์เริ่มต้นได้ที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ สำหรับ ดี ซี เก้าสาม
ครับ
และก็นอกนั้น สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกรุ่น
สิ แม่นครับ สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ก็วางเงินดาวน์บ่สูงครับ หลัก หลักหมื่นครับ
อ่า แล้วก็ขยับขึ้นมาอีก เกรดใดก็สร้าง
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
แม่นครับ
แต่ว่านะครับหนึ่งก็จะมีข้อกำหนดอยู่ตรงที่ว่าต้องเคยมีประวัติการผ่อนกับทางลีสซิ่งเพิ่น
ลีสซิ่งแม่นครับ
เออถึงจะดาวน์ ยี่สิบ ได้ แต่คันยังบ่เคยมีประวัติก็ต้องซ้ำเปรียบเทียบกับลูกค้าใหม่
ครับ
นะครับก็คือต้องดาวน์อยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ว่ามีลูกค้าหลายท่านเพิ่นถามว่ามีโปรฟรีดาวน์บ่รถเกี่ยวนะครับก็ต้องบอกว่าเบื้องต้นก็ต้องต้องเบิ่งเช็คสิทธิ์ก่อนเนาะครับเนาะเช็คเช็คสิทธิ์ก่อนว่าเฮาอยู่ในกลุ่มเกรดใด
เช็กสิทธิ์ก่อนครับ ครับ
นะครับอ่าถ้าเกิดเป็นเก้าสามน่ะลูกค้าเกรด A บวกเกรด A พันนะครับได้ใส่เงินอยู่หมื่นกว่าบาทก็มีครับผมผมไล่เบิ่งนะครับก็ขึ้นอยู่กับอ่าช่องทางของสิทธิ์สิทธิ์ของแต่ละท่านเนาะจะจะบ่บ่ซ้ำกันแล้วก็การผ่อนเป็นไงครับพี่โจอยู่นี่
แม่นครับ การผ่อนตอนนี้สูงสุด แปด ปีครับ
แปดงวดใหญ่ซะเออ
แปดงวดใหญ่
แปดงวดใหญ่ถือว่าคูโบต้าเพิ่นเพิ่นก็เล็งเห็นถึงความสำคัญในการชำระค่างวดเนาะครับพี่โจ
ครับผม
เพื่อหยังครับให้ลูกค้ายาวไว้ก่อน
ยาวไว้ก่อนจ่ายงวดต่ำ
ให้ค่างวดบ่สูง
แม่นครับ
อ่าให้ค่างวดบ่สูง
ลูกค้าหาได้
ครับ
เพื่อมาผ่อนชำระกับทางลีสซิ่งเพิ่น
ครับก็แปดงวดใหญ่เนาะต้องบอกว่าแปดงวดใหญ่เออแปดงวดใหญ่ก็ซ้ำแปดปีนั่นแหละครับเออแต่ว่างวดหลักๆแล้วเราก็จะมาเริ่มจ่ายงวดคือเดือนมกรา
ครับผมแปดงวดใหญ่ครับ สามแปดปี มกราครับ
นะครับของทุกๆปีถ้าเกิดลูกค้าจะจ่ายแปดงวดใหญ่เลยนะครับ
แม่นครับ ครับผม
หรือนะครับถ้าเกิดว่าลูกค้าต้องการที่จะแบ่งจ่ายที่นี่ครับพี่โจแบ่งจ่ายครับว่า
แบ่ง แบ่งจ่ายก็
รูปแบบหน้าปีอืม
สามารถแบ่งจ่ายได้ครับ
ครับ
ก็คือเดือนมกรา สามสิบเปอร์เซ็นต์
สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่างวด
แม่นครับ ของค่างวดใหญ่
ครับ
เดือนกุมภา
กุมภา
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่า
ของงวดใหญ่
ครับ
เดือนมีนา
ครับ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของงวดใหญ่
อืมแสดงว่าในหนึ่งปีเฮาน่ะงวดใหญ่น่ะมกรากุมภามีนา
แม่นครับ
สามเดือนนี่
สามเดือนครับ
แบ่งจ่ายออกนะครับบ่ต้องจ่ายเทื่อเดียวคือมกรา
ครับ
หรือถ้าเกิดลูกค้าท่านใดที่เพิ่นพร้อมก่อน
เพิ่นพร้อม แม่นครับ
จ่ายก่อนได้
เก็บเงินได้ก่อน จ่ายก่อนได้ครับ
แม่นครับแต่แต่สำหรับกลุ่มใดที่เพิ่นยังยังเก็บเงินยังบ่ทัน
ครับทยอยเก็บเงิน
เฮาก็ได้มาแค่น้อยๆนึงเอากุมภาจังสิได้เบิดก็กระจายตามตามเงื่อนไขมานะครับเพราะว่าทุกมื้อนี้ต้องบอกว่าเฮาจะสามารถเฮ็ดรูปแบบที่บ่มีงวดย่อยให้ได้
ครับ ครับ ครับ
ลูกแล้วแต่ลูกค้าแจ้งความประสงค์มา
แม่นครับ
เอาแบบมีงวดย่อยก็ได้
ตามลูกค้าเลยครับลูกค้าอยากได้งวดแบบใดแจ้งมาเลยครับ
อ่า ครับ ครับแบบมีงวดย่อยแบบบ่มีงวดย่อยแจ้งมาได้เลยครับ
ครับ
แปดแปดงวดใหญ่
แปดงวดใหญ่
กระจายงวดใหญ่ได้พร้อมมกรากุมภามีนา
ครับ
อ่านะครับก็จะเป็นช่องทางเนาะครับพี่โจถือว่าให้ลูกค้าจ่ายผ่อนเบาๆเออ
ก็ตามความต้องการของลูกค้าครับ
แต่ก่อนแต่ก่อนนี้เขาว่าได้เท่าไหร่สามปี
เพราะว่าก็ เมื่อก่อนนะครับสามปี
สี่ปี ครับ
เมื่อก่อนสามปีต้องชำระให้หมดนะครับ
เออ
แล้วก็ขยับมาเป็นสี่ปี ห้าปี หกปี เจ็ดปี แปดปี
ปีนี้แปดปี
มา มาปีนี้แปดปีนะครับเพิ่มมาอีก
แปดปีครับ ครับเออก็
พอหนึ่งก็คือ ลูกค้านำกลุ่มก็คือเพิ่นอาจจะเก็บเงินยังบ่พร้อมจั่งซี้นะครับ
ครับ
ก็อาจจะเสียเครดิตก็เลยว่ามองว่าทางลีสซิ่งมันก็มองว่าเออคันซั้นก็ขยายงวด
อืม กระจายงวดเออกระจายงวดให้บ่ต้องหนักเทื่อเดียว
ให้กระจายงวดให้ ครับ
อ่า
กระจายปีให้พร้อม
ครับ
เพื่อผ่อนชำระได้สบายขึ้น
ครับ ก็ถือเป็นเพิ่ม เพิ่มช่องทางในการ การผ่อนเนาะครับเนาะให้ลูกค้าสามารถจับต้องได้นำแหน่นะครับ
ครับ
เออ แล้วก็สำหรับลูกค้าที่อยากเทิร์นเนาะครับพี่โจก็แจ้งความประสงค์มาได้
แม่นครับ
เราก็จะมีทีมคูโบต้าแม็กออกไปตีประเมินรถคันเก่า
ตีประเมินรถคันเก่าให้ครับ
อ่า นะครับ เพื่อ อ่า มา มาเทิร์นเอาคันใหม่ จะเทิร์นเอาแบบเหลือเงินใช้ก็ได้
ครับ
จะเทิร์นเป็นเงินดาวน์ไปเบิดเลยก็ได้
แม่นครับ
แล้วแต่แจ้งมา
ลูกค้าที่มีรถไถรถเกี่ยวรถ
ครับ
ขุด
ทุกผลิตภัณฑ์ของคูโบต้า
แม่นครับ
เอ่อ ยกเว้นรถเดินตามเด้อ
<laughs> ตัวนี้มาเทิร์นได้ครับ
ครับ
ให้ราคาสูง
ครับ
ตัวนี้ลูกค้าบ่ได้เสียค่าใช้จ่ายหยังนะครับ
อ่า
ประเมินราคาก่อน
ครับผม
แล้วก็ตัวนี้ลูกค้าทางไกลเพื่ออยากเทิร์น
ครับ อืม
ก็สามารถเทิร์นได้คือกันครับ แค่ส่งรูปถ่ายมา
อืม เราก็จะประเมินเบื้องต้น
ตัวนี้ เบื้องต้นครับ
อ่าเบื้องต้นก่อนแล้วก็ลอง ลองคุยกันรายละเอียดเบิ่งก่อนว่าราคาจบกันได้บ่
แม่นครับ
อ่า ถ้าเกิดราคาจบกันได้เราก็จั่ง จั่งดำเนินการเนาะครับพี่โจเออถ้าเกิดว่าเราตีประเมินแล้วเพิ่นว่าราคายังบ่ได้
ครับผม
เพิ่นก็เก็บไว้ใช้ก่อน หรือว่าเพิ่นจะซื้อเพิ่ม อันนี้ก็แล้วแต่ลูก สิลูกค้าเนาะ แต่ต้องบอกว่าคูโบต้าเราก็จะตีประเมินให้ราคาที่สูงเนาะครับเนาะ
แม่นครับ
แล้วก็
ถือว่าสูงอยู่ครับ
ถือ ถือว่าสูงแล้วก็มาแลกรถใหม่ไปใช้อย่างน้อยคือ บางคนเพิ่นก็เอ้า ยอมกัดฟัน ขายเพื่อมาเอาคันใหม่ เพราะว่ารถคันเก่า
ครับ ก็เริ่มได้ซ่อมหลาย <laughs>
ใช้งาน แม่นครับ แล้วก็สำหรับกลุ่มที่มีรถ ดี ซี หกสิบ ดี ซี หกแปด เรามีโปรเทพที่ว่าเรารับซื้อเข้ามาในราคาแสนสองแสนสอง
แสนสอง
แสนสาม ก็คือมาเทิร์นเอารถคันใหม่
ครับผม
มาเทิร์นนะครับบ่ได้มาขายให้ผมเด้อ <laughs> บ่แม่นว่าเออ
<laughs> มาเทือนครับ
เอามาเทิร์นรถคันใหม่ให้ตีราคาอยู่ประมาณแสนสองถึงแสนสามแล้วแต่รุ่น
แม่นครับ
อ่า ตัวนี้ก็จะเป็นอีกช่องทางหนึ่ง
ช่องทางหนึ่งที่ลูกค้าได้เงินช่วยหลาย
ครับ
แต่
ส่วน ครับ
หาจั่งใดก็ได้ <laughs> ก็คือร้านช่วยเต็มที่
ครับ อยากได้แนวใดจั่งใดเออ
ว่า อยากได้แนวใด ราคาเท่าใด พอไปได้บ่
คุยกันก่อน
พอเพิ่มราคาได้บ่จั่งซี้
ครับ
ร้านพอสู้ได้บ่ ตัวนี้ก็คือลูกค้ากลุ่มเทิร์นนั่นแจ้งความประสงค์มาก่อนครับ
อืม ครับ
เพราะก็เทิร์นหลายครับ รถอยู่ในโกดังก็หลาย
อ่า ส่วนมากรุ่นที่จะมาเทิร์นก็คือ อ่า หนึ่งละหลายปีเนาะ
หนึ่งคือหลายปี
สองเป็นรุ่นรองกระสอบ
แม่นครับ
เพราะว่าต้องบอกว่าความต้องการทุกมื้อนี้คนเริ่มปรับเปลี่ยนมาเป็นรูปแบบรถอุ้มกันหลาย
ครับ
นะครับ พี่โจก็เฮ็ดให้ ลูกค้าเก่าที่เพิ่นมีรถรองกระสอบ เพิ่นมาเทิร์นเอาคันใหม่มาเทิร์นเอารถอุ้ม หรือเพิ่นบ่อยากเป็นหนี้เพิ่มเฮาก็ทั้งมีบริการเนาะครับเนาะที่ทางอุ้มอยู่
ที่ทางอุ้ม แม่นครับ
นะครับสำหรับอีกช่องทางหนึ่ง
อีกช่องทางหนึ่งครับ
ครับในช่วงนี้ครับพี่โจฝากทิ้งท้ายไว้แน่ก็คือโครงการพร้อมก่อนคุ้มกว่า
ครับผม
สำหรับกลุ่มลูกค้าเก่านะครับ ของรถเกี่ยวตอนนี้
กลุ่มลูกค้าเก่าที่ซื้อรถเกี่ยวไปแล้ว
ทั้งเบิดเลยบ่บ่บ่ได้ว่าร้านใดก็สร้าง
ร้านใดก็
อ่า
รับเบิดครับ
รับเบิดหมายความว่าตอนนี้เราจะมีโครงการพร้อมก่อนคุ้มกว่า
ครับ
ที่จะนะครับต้องการอยากซ่อม ปรับปรุงสภาพรถก่อนฤดู
ปรับปรุงสภาพรถ
ก่อนฤดูกาล
ก่อนฤดูกาล
ครับ
ตัวนี้ก็จะมีทีมช่างเข้าไปประเมินให้ก่อน
ไปประเมินอยู่บ้านให้ก่อน
อยู่บ้านให้ก่อนครับ
เบิ่งว่าลูกค้าจะซ่อมจุดใดแหน่ราคาอยู่ประมาณเท่าใด
ครับ
ถ้าเกิดว่าลูกค้าว่ามันแพงโพดก็ก็ก็สามารถ
ซ่อมเป็นบางจุดครับ
ซ่อมเป็นบางจุดก็ได้นะครับ แต่อย่างน้อยคือหนึ่งล่ะครับเรามีโครงการนี้เฮ็ดเข้ามา เพื่อให้ลูกค้าบ่ต้องไปเสียเวลาในช่วงเวลาการเก็บเกี่ยว
ครับ
รถเราพร้อมใช้งานคือเราก็เกี่ยวได้เพราะว่าต้องบอกว่าทุกมื้อนี้ระยะเวลาในการเก็บเกี่ยวนี่
ก็
ยี่สิบมื้อยี่สิบห้ามื้อบ่เกินนี้แหล้วครับเบิดแล้วครับเขา
ยี่สิบแม่นครับสูงสุดอยู่ยี่สิบห้ามื้อครับ
ครับเบิดแล้วล่ะเขาช่วงนั้นก็
ครับ
เฮ็ดจั่งใดก็ได้ให้รถเสียหายได้น้อยที่สุด
แม่นครับ
เราก็ต้องนำรถเข้ามาปรับปรุงสภาพก่อน
ครับ
กลับเข้ามาปรับปรุงแล้วบ่พอนะครับสำหรับกลุ่มลูกค้าที่ว่าเออยังบ่มีเงินนะครับเราก็จะมีตัวสินเชื่อ
สินเชื่อ
ของของทางลีสซิ่งอยู่อ่าสินเชื่อเพื่อซ่อมก็จะมีโครงการตัวนี้อยู่
เพื่อซ่อมแม่นครับ
แต่ว่าต้องก็ทักเข้ามาสอบถามเงินเบื้องก่อนว่ามีเงื่อนไขจั่งใดแหน่เอ่อผ่อนได้เอาง่ายๆครับ
แม่นครับ ผ่อนได้ครับค่าซ่อมผ่อนได้
ผ่อนได้นะครับ แม่นครับเออเพิ่นก็
จะผ่อนกับลีสซิ่ง
อา
ก็ได้
เออ
แล้วก็ตัวนี้โครงการโครงการตัวนี้ถามว่าดีบ่ก็ถือว่าโอเคเลยครับเพราะว่าหนึ่งก็คือ
ครับ
อันดับแรกลูกค้ายังบ่ได้จ่ายหยัง
อา
ที่ว่าช่างเขาไปประเมินให้
ครับ
ประเมินก็คือประเมินให้ทั้งเบิด
อืม
รถคันหนึ่งจุดที่ว่าต้องซ่อมหยังแหน่
ครับ
ช่างก็ประเมินรีรายการให้ค่าไหล่ค่าแรง
ครับ อืม
แล้วก็ลูกค้าถึงจะมาเบิ่งว่าลูกค้าจะซ่อมหยังแหน่ตามงบของลูกค้าเอง
ครับ
สองก็คือซื้ออะไรครบ ห้าพัน บาท
อา
ได้ส่วนลดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม แล้วก็
ส่วนลดค่าอะไร สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
แล้วก็
หมื่นหนึ่ง
หนึ่งหมื่น
ได้ท้ายบิลอีก
ได้ท้ายบิลอีกพันหนึ่งครับ
ท้ายบิลอีกพันหนึ่ง อา นะครับ
ส่วน
ส่วนลดค่าแรงอีก
ค่าแรง
เออ
ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์
ครับ
ส่วนลดค่าแรงนะครับ แล้วก็ตัวนี้ลูกค้าประเมินแล้วอยากซ่อมอยู่บ้าน
ครับ
ก็ได้คันบ่ได้ซ่อมหนักนะครับ
คันบ่ได้ซ่อมหนักเราก็จะมีเจ้าหน้าที่ไปซ่อมให้อยู่เรือน
ซ่อมซ่อมให้อยู่บ้านครับ
อ่า แต่ว่าคำว่าคำว่าซ่อมหนักก็หนึ่งอะครับ เป็นหยังเราต้องนำรถของลูกค้ากลับเข้ามาที่ศูนย์เพราะว่าหยังครับ เครื่องไม้เครื่องมือเรามีพร้อม
แม่นครับมีเครนมีหยังแม่นครับ
มันจะรวดเร็ว แม่นครับ มันก็จะง่ายในการ service ทุกอย่าง ช่างเพิ่นก็จะได้มีเวลาในการตรวจ เอามาช่วงนี้คือมีเวลาในการตรวจเช็กได้เกือบทุกจุด
แม่นครับ
แม่นบ่ครับ เออ ในช่วงปีที่แล้วเราก็จะเจอว่า อุ้ยปีปีบางหันหลายเลยครับพี่โจ
หลายครับ
ต่อคิวกันแบบ
พอช่วงนี้กำลังทยอยเข้ามานะครับช่วงนี้
เต็มเลยครับ เออเดี๋ยวนี้ก็เริ่มมีแล้วมีแล้วมีแล้วนะครับ
แม่นครับมีประมาณ เจ็ดแปดคันส่งไปนำก็มี
อ่า ครับ
ตัวนี้ก็คือถามว่าเอาเข้ามาศูนย์
อืม ครับ
หนึ่งก็ซ่อมเสร็จเร็วเพราะว่าอะไรก็อยู่นี่บ่ต้องขี่รถเข้ามาเบิก
ครับ ครับ อืม
สองก็คือสร้างอุปกรณ์พร้อม
ครับ
ตัวนี้โรงซ่อมเดี๋ยวมือมือหลังเดี๋ยวสิพาลงไปเบิ่งโรงซ่อมกับสต็อกรถ
ก็ ครับ แล้วก็สิ่งสำคัญนะครับก็คือเราเป็นทีมช่างมาตรฐานช่างเหรียญทองนะครับแล้วก็เราจะมีการรับประกันงานซ่อมของนำนะครับจุดที่เราซ่อมนะครับเออ
แม่นครับ จุดที่เขาจุดที่ซ่อมนะครับ
จุดที่เราซ่อม บ่แม่นว่าซ่อมจุดนี้มันไปเสียจุดอื่นจริงๆมันก็มีเงื่อนไขอยู่
แม่นครับ
นะครับว่ามีจุดใดที่เราเรารับประกันงานซ่อม
แม่นครับ
หักส่วนลดหักหยังทุกอย่างแล้วก็เปรียบเสมือนกับเราใช้ช่างข้างนอกคือกันแต่ว่าหนึ่งเราเราอะไหล่แท้
ประกัน แม่นครับหนึ่ง
มีการรับประกันงานซ่อมมีส่วนลดท้ายบิลมีส่วนลดอู้เยอะ
ครับ
เยอะมากนะครับก็คือ
พอมีรับประกันแน่นอนครับ
เออ
ซ่อมที่จุดที่เราซ่อม
ครับ
ช่างก็ออกไปเบิ่งให้อยู่หน้างานครับ
อืมเพิ่นก็เอ่อผมได้ยินโครงการเพิ่นที่ว่าอ่าบ่แม่นของรถเกี่ยวนะอาจจะเป็นของรถไถที่ว่าซื้อซื้อคูปองคูปองซ่อม
ตอนนี้กำลังพิจารณาอยู่
แม่นบ่ครับซื้อคูปองซ่อมที่ว่าซ่อมฮอดเดือนมีนาเดือนเมษาหยังที่เพิ่นว่านะ
แม่นครับ แม่นครับปีหนึ่งครับ
เออที่ที่เพิ่นว่าน่ะนะครับจ่ายเทื่อเดียวแล้วก็นอกนั้นฟรีฟรีค่าแรงอะนะฟรีค่าแรงเบิดนะครับที่ว่าซ่อมจักเทื่อก็ช่างอะ
ครับ ตอนนี้ เพิ่นกำลังหาข้อตกลงกันอยู่แต่ว่ายังบ่ได้ประกาศ
แม่นบ่ครับ แต่ว่าของของรถแทรกเตอร์น่าจะอันนี้แล้วมั้งครับเพิ่นเพิ่นเพิ่นเว้าอยู่ในงานรถเกี่ยวอยู่มื้อนั้นแต่ว่าของรถรถเกี่ยวนี่ยังบ่มีนะครับก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งอ่ะโอเคครับก็ผมกับพี่โจก็ต้องขออนุญาตฝากบ่ว่าจะเป็นโครงการพร้อมก่อนคุ้มกว่า
ครับผม
แล้วก็สินค้า
สินค้า
ที่เฮายังคงบอกว่าไผมาสั่งก่อนได้ก่อนเตรียมก่อนพร้อมก่อนนะครับงวดยังบ่ได้จ่าย
แม่นครับ แม่นครับ
งวดไปเริ่มจ่ายเดือนมกราปีหกเจ็ด
มกรา ปีหกเจ็ด
ก็ได้เตรียมรถเตรียมหยังไว้รอนะครับแล้วก็สงสัยจุดใดนะครับก็ทักเข้ามาสอบถาม
ถ้าเขามาก่อนครับ
นะครับเพราะว่ารายละเอียดปลีกย่อยก็จะหลากหลายเพราะว่าสิทธิ์ของแต่ละท่านจะบ่บ่บ่เหมือนกันเนาะต้องเช็คสิทธิ์ก่อนนะครับว่าเฮาอยู่ในเงื่อนไขใดแน่
แม่นครับ สิได้ส่วนลดส่ำใด
ครับ
สิได้ดาวน์ส่ำใดก็ทักเข้ามาก่อนครับก่อนต้องเช็คสิทธิ์
ครับ แม่นครับ ครับอ่าที่นี่กรณีเข้ามาเช็คสิทธิ์แล้วก็คือหนึ่งตอนนี้บางกลุ่มลูกค้าเพิ่นมิจฉาชีพก็หลายเนาะอันนี้แจ้งก่อน
แม่นครับ
<laughs> มิจฉาชีพก็หลายมาอ่าเพิ่นขอไปหยังเลขบัตรเพิ่นขอไปหยังวันเดือนปีเกิดสมมุตินะครับ
แม่นครับ
แต่อันนี้ผมขออนุญาตแจ้งเนาะกรณีการเช็คสิทธิ์ของทาง
คูโบต้าลิสซิ่ง
คูโบต้าลีสซิ่งนะครับหนึ่งเฮาจะใช้ถ้าเกิดลูกค้าสะดวกถ่ายบัตรประชาชน
แม่นครับ ถ่ายบัตร แม่นครับ
บัตรประชาชนนะครับกับเบอร์โทรเนาะครับเนาะใช้ในการตรวจสอบสิทธิ์ว่า
ครับผม
ลูกค้าอยู่ในกลุ่มใด
สิได้ส่วนลดดอกเบี้ยหลายปานใดมันต้องเอา
อ่า มีเงินช่วยดาวน์พิเศษบ่
แม่นครับ
หรือสองกลุ่มที่เพิ่นบ่สะดวกทายมานะครับหนึ่งก็ก็ยังสามารถเฮ็ดได้อยู่ก็คือหยังเลขบัตรประชาชนกับวันเดือน
เลขบัตรประชาชนแม่นครับ
กับ วันเดือนปีเกิด
แม่นครับ
เบอร์โทรนะครับ เพื่อให้ติดต่อกลับไปหาทางลูกค้านะครับก็อันนี้แจ้งไว้นำเนาะเพราะบางกลุ่มเพิ่นก็ยัง
แม่นครับ
เอาไปยังเลขบัตรเอาไปยังวันเดือนปีเกิด
เพราะคู คูโบต้าเพิ่นต้องใช้นะครับยืนยัน
อ่าแม่นครับ แต่ว่า
ยืนยันตัวตน
ตรวจสอบนะครับหนึ่งนะครับบ่ว่าจะเป็นอ่าในเพจก็ได้หรือของพนักงานขายคูโบต้าเจริญชัยก็ได้นะครับเพื่อความปลอดภัยของข้อมูลส่วนบุคคลของลูกค้านำเนาะ
ครับ แม่นครับ ครับผม
เฮาก็เป็นการเก็บข้อมูลอ่าพรบคุ้มครองส่วนบุคคลของลูกค้าไว้คือกันนะครับเพื่อให้ลูกค้าหายห่วงได้ว่าเฮาจะใช้ข้อมูลอย่างเอาไปเฮ็ดหยังแหน่นะครับอ่ะโอเคครับพี่โจก็มื้อนี้ผมกับพี่โจก็ต้องฝากไว้เนาะโปรรถเกี่ยวประจำเดือนสิงหาคม
แม่นครับ เอาไปเฮ็ดหยังแม่นครับ ครับผม สิงหา
อ่าแล้วก็เดี๋ยวเราจะมีของรถแทรกเตอร์อีกน่าจะเป็นวันบ่พุธกับพฤหัสนี่แหละอ่าก็จะมีข่าวสารมาแจ้งอีกนะครับก็
แม่นครับ ครับผม
อ่าผมกับพี่โจก็ต้องขออนุญาตลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับแล้วก็ไปพบกับกิจกรรมไลฟ์สดในครั้งต่อไปครับผมขอบคุณครับ
ครับผม